What's your day today?
สวัสดีค่ะ แม่กุหลาบและน้อง
ชูใจค่ะ
วันนี้มีประโยคคำถามที่ใช้บ่อยๆ มาแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ฝึกเอาไว้พูดกับเด็กๆนะคะ เติมคลังประโยคกันค่ะ พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
วันนี้เป็นยังไงบ้าง
How was your day?
สบายดีไหมคะ
How are you?
หนูรู้สึกยังไง
How do you feel?
เป็นยังไง อร่อยไหม
How is it?
หนูอยากทำอะไรคะ
What do you want to do?
หนูอยากกินอะไรคะ
What do you want to eat?
หนูอยากดื่มอะไรคะ
What do you want to drink?
หนูอยากจะเล่นอะไรคะ
What do you want to play?
หนูกำลังทำอะไรคะ
What are you doing?
นั่นใครคะ
Who is that?
ใครคือพ่อของหนูคะ
Who is your daddy?
ใครคือคุณครูของหนู
Who is your teacher?
หนูรักใครมากที่สุดคะ
Who do you love the most?
หนูเอาวางไว้ที่ไหนคะ
Where did you leave it?
มันอยู่ที่ไหนคะ
Where is it?
หนูอยู่ที่ไหนคะ
Where are you?
คุณอาศัยอยู่ที่ไหนคะ
Where do you live?
เป็นประโยคคำถามนะคะ ที่สามารถใช้ได้ในทุกๆวัน ให้ทุกคนฝึกและพูดบ่อยๆ รับรองภาษาอังกฤษจะเก่งขึ้นค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Hello, my name is Chujai. I'm robot Chujai. Beep boop boop, อีเปะอูอีปะอูอีอีอี.